ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร chanal นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมานำเสนอพี่น้องนะครับผมเดี๋ยว นะครับผมจะให้พี่น้องดูว่าตัววันนี้นะครับมีอะไรมานำเสนอบ้างนะครับผมร้านนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยเด้อครับผมท่านไหนสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์มานะครับผมจะเป็น ไอ ดี หรือว่าเพิ่มด้วยเบอร์โทรนะครับก็อันเดียวกันเลยนะครับพี่น้องครับค้นหาง่ายเด้อพี่น้องครับผมไลน์ก็จะเป็นไลน์รามสูร chanal นะครับครับผมนี่ครับวันนี้นะครับจะพามาชมเด้อนี่ครับผม อ่ะลืมลืมแจ้งไปนะครับผมร้านของเราเด้อพี่น้องไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาชมกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นไฟพาห้าสี่นะครับอันนี้เป็นของยี่ห้อนะครับผม วี แอล Sound and Light นะครับ วี แอล Sound and Light เด้อตัวนี้ครับผมตัวนี้พิเศษยังไงนะครับพี่น้องตัวนี้ พิเศษก็คือว่านะครับผมจะ เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับนี่ ครับผมตัวนี้ครับผมแล้วก็จะมีไฟ beam นะครับวันนี้จะมีไฟ beam นะครับผมเป็น beam mini นะครับผม beam beam mini นะครับตัวนี้ก็จะเป็นทั้งสองด้านนะครับแบบนี้นะครับสองด้านแบบนี้ และก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะมานำเสนอก็คือเป็น โปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์เป็นของมิตซูบิชินะครับผมมิตซูบิชินะครับตัวนี้อ่าแสงความแรงนะครับอยู่ที่ สองพัน ลูเมนเด้อครับผมตัวนี้สามารถใช้จอได้ใหญ่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ ครับผมขึ้นการทดลองให้ดูนะครับผมผมทดลองไปนะครับเมื่อคืนนะครับ เพราะว่าครับผมตัวนี้นะครับเราจะมาทดลองกลางวันนะครับ มันก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ครับผมทดสอบเป็นดวงคืนนะครับพี่น้องไปดูกันเลยนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับทดสอบ ไฟพานะครับ ไฟพาตัวนี้นะครับ พิเศษยังไงนะครับ พิเศษก็คือตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับที่ผมจะทดสอบให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมเป็น beam mini เด้อพี่น้องนี่ครับ beam mini นะครับ ผมตัวนี้กำลังครับผม ทดลองอยู่นะครับ ผมตัวนี้นะครับ เป็น beam mini นะครับ ครับผมฟัง อ่าเป็น beam สองสองสองหัวนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็น beam ทั้งสองทางนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็น แอล อี ดี นะครับคล้ายๆไฟพานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็น คล้ายๆไฟ beam นะครับนี่ครับ ครับผมแสงก็จะประมาณนี้นะครับ ผมอันนี้ลองในพื้นที่แคบๆนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ ผมส่วนตัวนี้นะครับ ผมตัวนี้ผมใช้นะครับ ปรับเป็นตามเสียงนะครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเราเคาะมันก็จะเร็วขึ้นนะครับนี่ครับ นะครับถ้าเคาะมันจะเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่เคาะนะครับ มันก็จะหมุน นะครับหมุนปกตินะครับ นี่ครับผมตัวนี้มาพร้อมกล่องนะครับ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ ครับผมมาทดสอบให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้คือต้องทดสอบกลางคืนนะครับ เพราะว่ากลางวันนะครับ จะไม่สามารถเห็นแสงได้นะครับ ครับผมก็ครับผมก็ไม่ได้ ครับผมเห็นอะไรมากมายนะครับ ก็ให้ดูการทำงานนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ตัวนี้บอกเลยสภาพมือหนึ่งเด้อพี่น้องครับผมตัวนี้พร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ผม นี่ ครับผมถ้าใครสนใจนะครับ ผมครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะมาลองไฟพานะครับ ไฟพาตัวนี้นะครับ เป็นไฟพา ห้าสี่ นะครับ ห้าสี่ อาร์ จี บี นะครับ ผมตัวนี้เป็นยี่ห้อ วี แอล Light นะครับ วี แอล and Light นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับถอด ครับบีมออกหนึ่งตัวนะครับอ่าขออนุญาตถอดบีมออกก่อนนะครับ ครับขออนุญาตถอดบีมออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองไฟพานะครับ พี่น้อง ครับผมไฟพาเดี๋ยวลองหลอดนี้เลยก็ได้นะครับ ผมอ่ะตัวนี้ผม ก็คือปกติผมก็ทดสอบไปแล้วแหละครับ ทดสอบไปปกติแล้วนะครับ ผมแต่อันนี้ก็คือจะมาทดสอบให้พี่น้องได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมนี่ครับแสงแรงมากนะครับ พี่น้อง ครับตัวนี้แสงแรงมากนะครับ ครับผมติดทุกหลอดนะครับ ผมมีทั้งหมดหกตัวเด้อนี่ครับ ผมมีทั้งหมดหกตัวนะครับ นี่ครับผมใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับ ผมนี่ครับ ครับเป็นไฟพาห้าสี่นะครับ ผมครับผมตัวก็จะประกอบไปด้วยอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ผม ครับผมนี่คือตัวอย่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมา ครับผมลองโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ก็ต่อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมพี่น้อง ครับผมเป็นโปรเจคเตอร์ยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับมิซูบิชินะครับมิซูบิชินะครับ ตัวนี้ ครับผมตัวนี้นะครับ ผมก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ลูเมนนะครับ สองพัน ลูเมนก็สามารถฉายจอได้ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับผมอันนี้นะครับ ผมผมผายฉายผ่านจอสไลด์นะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมก็คือครับผมจะขออนุญาตขายนะครับ พร้อมกับจอสไลด์แบบนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับฉายพร้อมจอสไลด์แบบนี้เด้อครับผมตัวนี้ก็จะสามารถนะครับปรับนะครับใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เล็กลงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองครับผมใช้ไปที่ผนังดูนะครับ นะครับ พี่น้องนี่ครับ สามารถฉายจอได้ใหญ่นะครับ ผม ครับผมนี่ครับนี่ครับ สามารถฉายได้ใหญ่อยู่นะครับ ผม นี่ครับให้พี่น้องได้ดูเด้อ อันนี้ก็คือไม่ ไม่ได้ผ่านอะไรเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ฉายใส่ผนังนะครับ ผมชัดเจนนะครับ ชัดเจนตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองขยายดูนะครับนี่ครับนี่คือขยายสุดเลยนะครับ นี่ครับขยายสุดแล้วนะครับ ผม ครับผมหน้าจอชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์นะครับมิซูบิชินะครับมิซูบิชินะครับ ความ ความสว่างอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ลูเมนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมจอใหญ่ยังชัดเจนนะครับ ผมตัวนี้ก็ จอขนาด น่าจะประมาณสิบเมตรเลยครับ นี่ครับผมจอใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ผมชัดเจนเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะกลับมาใส่ใช้ใส่กับสไลด์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผมอันนี้คือลองใส่กับ สไลด์นะครับ ที่มากับตัวมันเด้อก็คือตัวนี้ก็ จะ ใส่กับสไลด์ก็คือจะจอไม่ใหญ่มากนะครับ ผมตัวนี้ครับผมก็จะสามารถปรับรายละเอียดได้นะครับ ผมตัวนี้มีรีโมทมาพร้อมนะครับ มีรีโมทมาให้พร้อมเด้อ นี่ครับมีรีโมทมาให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็คือมาทำคลิปนะครับ ทดสอบกลางคืนนะครับ ผมส่วนรายละเอียดราคาเดี๋ยวผมจะครับผมแจ้งในคลิป อีกทีหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็คือมาทดสอบให้พี่น้องได้ดูก่อนนะครับนี่ครับ ครับผมอ่ะราคาเดี๋ยวแจ้งนะครับในคลิปนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ขออนุญาตทดลองนะครับผมให้พี่น้องได้รับชมนะครับเพียงเท่านี้เด้อครับผมสินค้าทุกตัวใช้งานได้ปกตินะครับผมผ่านการทดลองนะครับก่อนที่จะมานำเสนอก่อนที่จะนำมาขายให้กับพี่น้องนะครับผม ครับผมไฟพานะครับผมตัวนี้ครับผมที่เกริ่นไปนะครับเมื่อสักครู่นะครับก็คือจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้น้ำหนักนะครับน้ำหนักตัวนี้ประมาณเจ็ด เจ็ดกิโลนะครับประมาณเจ็ดกิโลกว่าๆเด้อตัวนี้ครับผมตัวนี้ก็จะมีนี่ครับตรงปุ่มกดนะครับตัวนี้จะมีกันฝุ่นนะครับกันฝุ่นกันน้ำอย่างดีเลยตัวนี้ครับผมตัวนะครับส่วนตัวทั้งหมดนะครับจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับผมนี่ครับแม้กระทั่งตัวนี้นะครับแม้กระทั่งตัวหมุนนะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ครับเป็นอลูมิเนียมนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมตัวนี้เป็นไฟพานะครับผมห้าสิบสี่นะครับไฟพาห้าสิบสี่ดวงเด้อพี่น้องครับผมเป็น อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี ห้าสิบสี่ดวงนะครับนี่ครับผมน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับมีทั้งหมดหกตัวนะครับใช้งานได้ปกติทั้งหกเลยเลยนะครับก็ตามคลิปนะครับที่ให้พี่น้องได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับครับผมตัวนี้นะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมไฟพาห้าสี่นะครับอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับผมน้ำหนักเยอะนะครับตัวนี้นี่ครับผมพี่น้องไม่ต้องกลัวเลยนะครับทางด้านเรื่องของความร้อนนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียมครับสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับครับผมสามารถเล่นยาวๆได้นะครับตัวนี้เป็นอ่าของที่เล่นนะครับเวทีเลยนะครับครับท่านไหนสนใจเด้อครับผมนี่ครับปุ่มกดก็จะเป็นแบบกันน้ำกันฝุ่นให้นะครับตัวนี้นะครับ ครับ สว่างทุกตัวนะครับผมตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยและก็มาดูที่อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น บีมินินะครับ บีมินิครับตัวนี้นะครับพี่น้อง ก็บีมก็จะเป็นนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็น เลนแก้วนะครับเป็นเลนแก้วนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น อ่าคล้ายๆกับไฟพานะครับเป็นตัวใหญ่นะครับผมก็ตัวอย่างก็ให้พี่น้องได้ดูแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกล่องนะครับ ครับมาพร้อมกล่องอลูมิเนียมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยพี่น้อง ครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็สามารถอ่าสามารถนะครับสามารถต่อเข้ากับบอร์ดคุมไฟได้เลยพี่น้องครับผมสามารถต่อเข้ากับบอร์ดคุมไฟได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับผมส่วนกล่องนะครับผมนี่นี่ครับกล่องนะครับเป็นกล่องมาตรฐานแบบนี้เลยนะครับครับผมตัวนี้ก็จะนี่ครับเป็นฐานนะครับล็อกนะครับอย่างดีนะครับผมเป็นโฟมล็อกอย่างดีนะครับพี่น้องไม่ต้องกลัวครับเอาไปใช้งานนะครับผม ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมอ่ะ นี่ครับ นี่ครับผมตามนี้เลยเด้อพี่น้องนี่ท่านไหนสนใจนะครับผม ครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้อ่ะผมเปิดราคานะครับผมตัวละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องเหล็กครับเอาไปใช้งานแบบนี้เลยนะครับผม สองพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมกล่องเหล็กนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมเป็น โปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่เอี่ยมนะครับใช้งานน้อยนะครับผมตัวนี้ใช้งานน้อยมากนะครับผมแสงดีนะครับแสงดีครับผมตัวนี้นะครับสามารถฉายจอใหญ่ได้นะครับพี่น้องตัวนี้เป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะครับผมมีรีโมทให้พร้อมนะครับ นี่ครับมีรีโมทให้พร้อมนะครับผมมาพร้อมกับกล่อง นะครับมาพร้อมกับกล่องอลูมิเนียมนะครับพี่น้องนี่ครับพร้อมกล่องอลูมิเนียมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับผม อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องดูก่อนนะครับให้พี่น้องดูก่อนอันนี้ อันนี้คือด้านอันนี้คือด้านบนนะครับพี่น้องอันนี้คือด้านบนนะครับครับผมนี่ครับด้านหลังนะครับช่องช่องต่อนะครับช่องต่อก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะมืดหน่อยเด้อพี่น้องวันนี้ฝนตกนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมีช่องต่อนะครับมีวิดีโอนะครับ วี จี เอ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มเสียงเพิ่มอะไรเข้าไปได้นะครับตัวนี้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมอ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับรายละเอียดของตัวกล้องนะครับ อ่าของตัว โปรเจคเตอร์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับนี่ครับผมสติกเกอร์ยังไม่ขาดด้วยพี่น้องนี่นี่ครับ นี่ครับผมสติกเกอร์ ก็คือตัวนี้จะแจ้งว่านะครับผม ห้ามแกะนะครับหรือลอกสติกเกอร์นะครับประกันนี้ออกโดยเด็ดขาดนะครับมิฉะนั้นทางบริษัทถือว่าสิ้นสุด การประกันทุกกรณีนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดด้วยพี่น้องนี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ใหม่เอี่ยมนะครับใหม่เอี่ยมตัวนี้ของใหม่หมื่นปลายด้วยพี่น้องนี่ ครับผมตัวนี้ของใหม่หมื่นปลายนะครับราคาปัจจุบันเด้อตัวนี้ครับผมหนึ่งหมื่นปลายเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้พี่น้องดูกล่องนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตวางนิดนึงนะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับพี่น้องนี่ครับผมท่านใดสนใจเด้อครับผมตัวกล่องนะครับผมนี่ตัวกล่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ครับผมตัวนี้สามารถล็อกใส่รหัสได้นะครับสามารถล็อกใส่รหัสได้นะครับก็จะมองเห็นกันไปเนาะ ครับผมวันนี้ฝนตกนะครับผมเปิดไฟแล้วก็ยังมืดอยู่นะครับนี่ครับผมอยากให้ดูกันนะครับนี่ครับ ครับผมกล่องเป็นกล่องอเนกประสงค์นะครับตัวนี้ครับผม ครับผมสามารถเอาไปใช้งานอื่นก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้เด้อครับผมท่านไหนไม่ใส่ตัวนี้ก็หากล่องใหม่ใส่ก็ตัวนี้เอาไปใช้งานอื่นได้นะครับตัวนี้กล่องสวยนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับ ครับกล่องตัวนี้ก็มาเอี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับอ่าซื้อนะครับผม โปรเจคเตอร์นะครับผมอ่าผมแถมจอนะครับผมนี่ครับ นี่ครับเป็นจอสไลด์นะครับจอสไลด์แบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูก่อนนะครับ นี่ครับเป็นจอสไลด์นะครับผมอุปกรณ์ครบนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมพร้อมจอสไลด์นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับผม สามารถพับเก็บได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้แถมให้นะครับแถมให้ครับผม โปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับผมพร้อม จอสไลด์นะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใช้งานปกตินะครับก็ตามคลิปที่ให้พี่น้องได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับผมอ่ะถ้าใครสนใจเด้อ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจอพร้อมกล่องนะครับนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ครับผมมีสินค้านะครับให้พี่น้องได้รับชมอ่ะเพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมีตัวไหนมาเดี๋ยวผมจะรีบมานำเสนอพี่น้องนะครับผมท่านไหนเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อบางทีท่านไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งไว้นะครับผมเวลาลงคลิปมาปุ๊บท่านก็จะเห็นหลังเพื่อนนะครับผมก็สินค้าที่ท่านต้องการก็ ครับผมจะไม่ทันนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ